กลับมาอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่สองนะครับก็ย้ำเรื่อง เอส เอ็ม เอส หน่อยว่า สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับส่งมาได้ หรือใครสะดวกที่ Facebook ก็ slash เสรีดราม่าอ่ามาข้อความแรกมาแล้วเขาจะเขาบอกสื่อนอกยกไทยข้างวาเลนไทน์เป็นที่หนึ่งของโลก ยังไงเท่านี้เลยหญิงไทยมีชู้ที่สองของโลกชายที่หนึ่ง ทีวีไทยทำเด็กเสียออกเป็นภาพรวมของมุมมองจากต่างชาติเอาเรื่องวาเลนไทน์ก่อนบอกเราข้างอันดับหนึ่ง
วาเลนไทน์ใช่เราคลั่งเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่ามันกำลังลดลง
อ่า
นะคะ ก็คือเอ่อคนไทยจำนวนหนึ่ง
ครับ
ตีความเรื่องวันวาเลนไทน์แคบมากคือเอาเป็นเรื่องของความรักระหว่างหนุ่มสาว
อือฮึ หนุ่มสาว
แต่จริงๆเนี่ยวันวาเลนไทน์ที่แท้จริง มันคือความรักทุกเรื่อง
อืม เนาะ
นะคะ ทีนี้พอเรามีความรักเราตีความเป็นความรักระหว่างหนุ่มสาวก็จะมีในเชิงของธุรกิจ
อืม
นะครับมีการจัดงานคืนวันวาเลนไทน์ตามโรงแรมต่างๆนะครับ
จัดงานนู่นนี่อ่า
แล้วก็มีค่านิยมซึ่งเป็นเรท X สักนิดหนึ่งนะคะ ก็บอกว่าวันวาเลนไทน์เป็นวันเสียตัวแห่งชาตินะครับแต่บัดนี้ลดลงละค่ะ
เสียตัวแห่งชาติอืม อ่าลดลงแล้วเพราะ
เพราะเขาเสียตัวกันวันไหนก็ได้ <laughs> เขา
เขามีมีมีประโยคนึงบอกว่าเขาเสียตัวมาตั้งแต่ลอยกระทงแล้วฮะอาจารย์
เออเขาเขาไม่รอวันวาเลนไทน์แล้วเขาจะนึกเสียตัวกันวันไหนยังไงก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เปลี่ยนไปนะครับ
<laughs> เนาะ คนไทยคนไทยก็สนุกไปหมดกับทุกเทศกาลนะเรา
และนอกจากนั้นแล้วอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องประเพณีมันเริ่มอ่อนตัวลงทุกเรื่องรวมทั้งลอยกระทงด้วย
ครับ เนาะ เนาะ
นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็มีกิจกรรมออนไลน์
ครับ
ลอยกระทงที่เสื่อมลงนั้นก็เพราะมีหลายคนลอยกระทงออนไลน์
อ่า
และก็ในขณะเดียวกันดอกไม้ดอกไร่ที่ขายได้น้อยในวันนี้เพราะมีคนส่งดอกไม้ออนไลน์ค่ะ
ดอกไม้ออนไลน์อ่ะอันนั้นผ่านไปหนึ่งเรื่องเมื่อกี้มันมีเรื่องบอกว่าทีวีไทยทำเด็กเสียอาจจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมครับ
เอ่อมีส่วนแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทีวีก็คือสื่อมวลชน
ครับ อ่า
การที่สื่อมวลชนจะมีอิทธิพลต่อใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นอิทธิพลอันจำกัด
อ่ามันไม่ได้
มันไม่ได้หมายความว่า เมื่อเห็นปั๊บเหมือนกับฉีดยาเข้าไปเลยนะอยากจะฉีดยาให้หลับก็หลับอยากจะยาให้ตื่นก็ตื่นมันไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ
ก็หลับอ่า มันไม่ใช่ขนาดนั้น
ก่อนที่คนเราจะได้รับสื่อ
ครับ
นะครับ เราจะผ่านการปลูกฝัง การอบรมการสั่งสอนนะครับ เอาไว้เป็นเกราะกำบังในตัวเรา
คือมีทุนอยู่แล้วแหละมากน้อยแล้วแต่
ใช่แต่ถ้าเกิดพ่อแม่ไม่ได้อบรมสั่งสอนในสิ่งที่เราเห็นในจอ
ครับ ครับ
ก็เด็กก็สามารถที่จะเอามาได้แต่ถ้าพ่อแม่สอนหลักการที่ถูกต้องไว้ตัวนั้นจะเป็นเครื่องกรอง
อาจจะรับซึมซับได้ อ่าเด็กก็จะรู้ว่านี่คือเรื่องไม่ดีแหละอ่า
อ่าฮะ อันที่สองก็คือ การได้ดูได้เห็นแล้วได้สนทนากับคนอื่น
อืม
นะคะถ้าคนอื่นเหล่านั้นเป็นบุคคลสำคัญในชีวิตของเขาภาษาฝรั่งเรียก
ครับ
significant others นะคะครูก็ดีนายจ้างก็ดีเพื่อนก็ดีพ่อแม่ก็ดี
อะฮะ อืม
ได้คุยเขาว่าสิ่งที่เห็นในจอมันไม่เหมาะนะมันไม่ควรนะไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะมันก็จะเป็นเครื่องกรองอันที่สองนะคะแล้วก็เครื่องกรองอันที่สามก็คือภาพลักษณ์ของสื่อนั้นๆนะคะสื่อบางรายเมื่อเราได้ยินได้ฟังได้เห็นอะไรเราจะเชื่อตามเพราะภาพลักษณ์เขาดี
อา
นะคะแต่สื่อบางรายภาพลักษณ์เขาไม่ดี
ครับ
เมื่อภาพลักษณ์เขาไม่ดีเขาจะบอกอะไรเราเราก็ไม่เชื่อนะคะต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือเหล่าบรรดาผู้ซึ่งเป็นผู้นำทางความคิดทั้งหลายดารานักร้องไฮโซคนอ่านข่าวพิธีกรนะคะได้แสดงความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องที่เด็กได้เห็นในทีวี
เราก็ไม่เชื่อ อา อา
นะคะถ้าสิ่งที่เด็กได้เห็นในทีวีนั้นมีการนำเอามาวิพากษ์วิเคราะห์โดยคนที่เป็นผู้นำที่เด็กเชื่อถือ
ครับ อืม
เด็กก็จะไม่คล้อยตาม
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เด็กอยู่ในกลุ่มใด
อืม
ถ้าเพื่อนของเขา
ครับ
อยู่ในกลุ่มที่มองว่าสิ่งที่เจอในทีวีไม่ดีเขาก็จะคล้อยตามเพื่อน
ดังนั้นก็จะบอกว่า
แต่ถ้าเกิดเด็กเขาบอกสิ่งที่ในทีวีมันมากสุดยอดเลยเขาก็จะไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะโทษสื่ออย่าโทษทั้งหมด
มันมากดีเหลือเกิน ครับ
อาจจะต้องโทษเครื่องกรองด้วย
เครื่องกรองเป็น
นะคะ
ถ้าฟังอย่างงี้เครื่องกรองสำคัญสุด
อ่าพ่อแม่ไม่สอนไว้ก็ไม่มีเครื่องกรอง
อืม เครื่องเครื่องกรองไม่ดี
ผู้นำเห็นก็เฉยไม่รู้จะเอามาพูดมาจาให้เกิดข้อคิดนะคะมันก็ขาดเครื่องกรองแล้วก็ในขณะเดียวกันพ่อแม่ไปบอกว่านี่สื่อเด็กนี่สื่อผู้ใหญ่ตัวเองก็เลยไม่รู้ว่าลูกเนี่ยรับอะไรเข้าไป
อา
ก็เลยไม่สามารถจะสนทนากับลูกได้แต่ถ้าเกิดว่าอายุพี่เท่านี้พี่ฟังเพลงวัยรุ่น
อา เราก็
แล้วถ้าเนื้อหาในเพลงวัยรุ่นมันใช้ไม่ได้แล้วก็มาคุยกับลูกกับเต้า
ก็บอกว่า เพลงนี้มันไม่ดี อย่างงั้นอย่างงี้
เออ
อา เด็กจะได้รู้
ใช่เด็กเขาดูฮอร์โมนเราก็ลองดู
อา
แล้วก็เสร็จแล้วฮอร์โมนมันเป็นยังไงคุยกับลูกนะคะงั้นการได้พูดคุยกับคนอื่นการมีเครื่องกรองที่ปลูกฝังกันมานานคนที่เป็นผู้นำรู้จักแสดงความคิดเห็นและอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่มีบรรทัดฐานของชีวิตที่ดีสื่อทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
ดังนั้นก็ต้องสรุปอย่างนี้ครับคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วก็คือว่าอย่าโทษสื่อ เราต่างหากต้องรู้เท่าทันลูกเรา และเราจะพาลูกเราไปในทางที่ดีได้นะครับอ่ะเบรกที่เราคุยเรื่องพระใช่ไหมครับ
อ่า
เบรกนี้มีเรื่องตำรวจ อาจารย์มันมีการแชร์คลิปวิดีโอจาก
อ่า
Facebook Facebook หนึ่งบอกว่า ดันจอดรถในที่ห้ามจอด
อ่าฮะ
โดยในคลิปในภาพตำรวจที่กำลังมาตรวจสอบที่รถทัวร์ที่จอดในที่ห้ามจอด แล้วมันก็มีการเหมือนอารมณ์แบบเหมือนจ่ายเงินจ่ายทองกัน
ค่ะ อือ
เป็นแบบเห็นชัดเลยว่า มีการฟึบฟึบแต่อาจารย์ดูนะฟึดอ่าแล้วก็ไป
อ่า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 
ซึ่งเรื่องราวมันก็หาว่ารับส่วย แต่เขาออกมาแก้ตัวน่ารักมากก็ชอบเรื่องนี้ ก็ล่าสุดอะตำรวจคนขับรถทัวร์เขามาเปิดตัวพร้อมกัน
ทำไมอ่ะ อ่าฮะ
เออคุณตำรวจเดี๋ยวบอกชื่อได้เลยเพราะเปิดตัวแล้วดาบตำรวจสราวุธรวบรวมวงผบหมู่จราจรสน.ลุมพินี
อ่าฮะ
มากับคุณพี่คนเมื่อกี้ชื่อสายันเผือกเพลงอายุห้าสิบสองชาวอยุธยาบอกว่าเข้าใจผิดอาจารย์เป็นเพื่อนกัน
อ่า อืม
ติดเงินในวงเล่าแล้วมาใช้หนี้โอ้ยวิธีการใช้หนี้นะ
อืม
ปกติใช้หนี้ก็ยื่นไปเลยอาจจะติดแกพันหนึ่ง มันก็ดูสอบพิรุธ
อันนี้ต้องมุบมิบทำไม
ใช่แล้วเรื่องก็เรื่องก็จบไปว่าไม่ได้ไม่ได้รับส่วยนะ มาใช้หนี้กันอาจารย์ ก็ไม่รู้แหละจิตใจเราก็ เที่ยงธรรมอะเนาะแล้วคนนี่ก็เอาเอางี้ไม่เอาใจเราเป็นหลักเดียวเอาเอาผู้คนผู้คนบอกแหมคิดว่ากินข้าวไม่ได้กินหญ้านะคุณเงี้ยนี่ฮะ
นี่ไงจริงๆคือเวลาคนแก้ตัวอะไรไปน้ำขุ่นๆเพียงเพื่อเอาตัวรอดเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาเป็นการพูดจาที่ดูถูกคนอื่น
ครับ
ว่าคนพวกนั้นกินหญ้ากินแกลบ
อืม
นะคะ คือคนเราถ้าเรายื่นเงินใช้หนี้กันกับยื่นเงินส่วยเนี่ยกริยายังไงมันก็ต่างกัน
ครับ จริง
คนแยกแยะออกค่ะ
เนาะตอนนี้อาจารย์อ่ะเราก็รู้แหละ ถ้าเป็นความจริงก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับถ้าแถก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยผู้บังคับบัญชาควรออกมาพูดอะไรหรือทำอะไรภาพพจน์มันดีไหมเพราะมันดูแบบถ้าผู้บังคับบัญชาปล่อยปละละเลยเรื่องนี้มันก็จะรู้สึกว่าอืมก็แบบ
ก็ควรจะต้องเรียกตำรวจซึ่งอยู่ในภาพไปพูดคุย
อ่า ครับ
แล้วก็อาจจะต้องมีการเขียนอะไร ลงไปใน Facebook บ้าง
อ่า
เพราะตามหลัก
ครับ
นะคะของการที่เราโดนวิกฤต
อืม
ในแพลตฟอร์มใดของโซเชียลมีเดีย
ครับ
ต้องแก้ไขในแพลตฟอร์มนั้นค่ะ
แพลตฟอร์มนั้นเพราะจริงๆมันก็คือกลุ่มคนที่ดูโซเชียลนี่แหละเขาต้องได้รับคำตอบนี้
ใช่
นะครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องตำรวจเหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นเหมือนอารมณ์แบบตำรวจกับนักข่าวดูเอาว่าใครถูกใครผิดมันเป็นภาพเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมชายคนหนึ่งเนี่ยเขาอ้างตัวเป็นสื่อแล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยแล้วก็ถ่ายภาพนี้ดูถ่ายภาพตำรวจก็คือ ไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันก็ผิด
ผิดแน่นอน
กฎหมายอยู่แล้ว ก็เนี่ยยื้อตอนจบเนี่ยตำรวจก็ยอม ยอมแบบเหมือนอ่าปล่อยไปเลยตามเลยคนมันก็เลยรู้สึกว่า ไม่ไม่ได้เกี่ยวคนนี้จะเป็นนักข่าวหรือไม่เป็นนักข่าวคุณรู้อยู่แล้วมันผิดกฎหมายโดยเฉพาะคุณเป็นตำรวจก็ต้องรักษากฎหมายไม่ใช่ยอมอย่างเงี้ยอาจารย์
คือบ้านเราเนี่ยนะ
ครับ
ปัญหาของการบังคับใช้กฎหมายมีหลายเรื่องค่ะ
อืม
ถ้าเกิดก๊อฟซื้อรถใหม่
ครับ
แล้วก็ขับป้ายแดง
อ่า
หลังจากพระอาทิตย์ตก
อาจารย์พูดหลายที
จริงๆมันผิดนะ
ผิด
อืม
นี่เลิกหกโมงอยู่บนถนนอีกสองชั่วโมงก็ถึงบ้านยังไงฟ้ามืดอาจารย์
อ่า เพราะฉะนั้นเขาจะต้องจับ
ต้อง
แต่ถ้ายังไม่อยากจะจับ
ครับ
ไปแก้กฎหมายซะ
เนาะ
ให้มันเหมาะสมกับปัจจุบัน
ครับ
พี่เคยเป็นกรรมการวิสามัญ
อืม
ในคณะกรรมการชุดที่ว่า แก้ไขกฎหมายล้าหลังและไม่เป็นธรรม
อ่า ครับ
ซึ่งอันนี้มันหลายสิบปีมาแล้วนะ อาจจะต้องมีกรรมการที่กรรมาธิการชุดนี้อีกสักครั้งมั้ง
ครับ
เพื่อจะมาดูว่ากฎหมายอะไรเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยล้าหลังเยอะคนมีแหละอาจารย์
ใช่นะครับแต่เรื่องของหมวกกันน็อกเนี่ยมันเป็นกฎหมายแต่ทุกวันนี้เราก็เห็นนะคะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์โดยไม่ใส่หมวกกันน็อก
ครับ อืม เยอะแยะไปหมดแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
อ่ะ ทีนี้ พี่จะบอกสาเหตุให้
ครับ
นะคะ ประการที่หนึ่ง เขาเหล่านั้นไม่ได้ใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นประจำเขาจึงไม่มีหมวกของเขาเอง
อื ม ก็ ของตัวเอง
<coughs> สอง ถ้าเขาจะต้องใส่หมวกที่ทางวินมอเตอร์ไซค์เตรียมไว้ให้ ความรู้สึก ขยะแขยงรังเกียจมันก็มีอยู่
มันก็ใช้ร่วมกันไปหมด
เพราะไม่รู้หัวใครเป็นหัวใครนะคะ
อ่า
พี่มานั่งนึกภาพอย่างห้องน้ำในต่างประเทศ
ครับ
ที่เป็นห้องน้ำสาธารณะ นะคะ เขาจะมีพลาสติกหุ้ม ที่รองนั่งในห้องน้ำซึ่งพอเราจะใช้เรากดปื๊ดปั๊บไอ้ของเก่ามันก็จะหมุนกลับเข้าไปแล้วของใหม่ก็มา
อืม อันใหม่ออกมาอ่า
ทำให้เรานั่งมั่นมั่นใจว่าที่เรานั่งไม่ไปทับของใครอะไรยังไงทั้งสิ้น
มันสบายใจขึ้น อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีคนทำ นะคะหมวกพลาสติกครอบหัวก่อนใส่หมวกกันน็อกไหม
อ่า อาจจะเชิญชวนให้คนใส่หมวกกันน็อกกันเยอะขึ้น
ใช่
เพราะมัน
คืออย่างน้อยที่สุดถ้าเราได้ใส่พลาสติก คลุมหัวเราก่อน แล้วจำเป็นต้องใส่หมวกกันน็อกตามกฎหมายมันอาจจะทำให้เราใส่ด้วยความสบายใจขึ้น
สบายสบายใจขึ้นแต่อย่างไรก็ตามอาจารย์การใส่หมวกกันน็อกคือการบอกเขาตัวเองอะรักรักตัวเองเพราะเรา
แต่ตอนนี้พี่กำลังคิดนะ
ครับ
พี่สั่งซื้อไปแล้วด้วย
จะซื้ออะไรไปครับ
สั่งซื้อหมวกกันน็อกใส่รถไว้
อืม
เพื่อในกรณีที่รถติดแล้วไปไม่ทันแน่ๆพี่ก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์และเพื่อเป็นไปตามกฎหมายพี่สั่งซื้อแล้ว
รีบ อ่า อ๋อเห็นไหมนี่คือ
อันนี้สาบานได้เลยเขาเอามาส่งให้พี่เมื่อวันศุกร์
นี่คือตัวอย่าง
แล้วก็ปรากเอ้ยเมื่อวันพฤหัส ปรากฏมันเล็กเกินไป พี่ก็โทรไปบอกเขาและวันศุกร์เนี่ยเขามาเอาคืนไปละ
อ่า
และเดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาจะมาให้พี่
จำมันเออ
แล้วพี่ก็จะทิ้งไว้ในรถค่ะ
ก็ เผื่อวันไหนเร่งรีบก็ได้แต่จริงๆอาจารย์เสรีนี่เป็นคนนั่งมอเตอร์ไซค์นะหลายปีก่อนผมเจออาจารย์เสรีนั่งมอเตอร์ไซค์เลียบทางด่วนวันที่รถติดแล้วต้องไปแถวนั้น
ใช่ แต่ตอนนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องบอกว่าพี่ก็ทำผิดกฎเหมือนกันถ้าโดนจับพี่คงยอมให้ปรับพี่จะไม่เถียงนะคะ
จะไม่โวยวายแบบนี้
พี่จะไม่โวยวายค่ะผิดก็คือผิดอ่ะแต่ตอนนั้นเนี่ยพี่ต้องนั่งเพราะมันไปไม่ทันแล้ว
เนาะ อ่า
เอ่อหนึ่ง ไอ้มอเตอร์ไซค์นั้นก็ไม่มีหมวกให้พี่
ครับ ครับ
แต่สองถ้ามีให้พี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าพี่จะใส่ นะคะด้วยเหตุนี้พี่บอกบางครั้งบางครามันก็มีความจำเป็น
ครับ
ซื้อไว้ดีกว่า
ดีกว่าเนาะเอางี้การมีหมวกกันน็อกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรมันจะทำให้เราอ่ะปลอดภัยที่สุดถ้าเราจำเป็นต้องนั่งทำอย่างอาจารย์เสรีครับคุณผู้ชมมีไว้สักอัน
ซื้อหมวกไว้นี่เป็นการใช้ชีวิตเชิงรุก
ใช่เรารอดเราปลอดภัยแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วย
อ่าแต่ถ้าเราจะต้องนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วไปหาว่าหมวกอยู่ไหนเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ชีวิตเชิงรับ
อ่าเราเราสู้เมื่อเจอปัญหาลุกสู้ปัญหาดีกว่าเราเราพร้อมรับมืออ่ะไปอันนี้ดีกว่าอาจารย์มหาลัยเอกชนที่หนึ่งครับเขาสวมมงกุฎให้บัณฑิตวันซ้อมรับปริญญาเขาเล่าอย่างนี้ว่าเป็นการแชร์ภาพบัณฑิตสวมมงกุฎในพิธีรับปริญญานะครับซึ่งสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นมงกุฎพอดีโดยโดย
ใช่ค่ะ
Facebook เนี่ยเขาก็แชร์ข้อความว่าเพื่อนอาจารย์วงเล็บระดับคณบดีส่งภาพมาให้ครับเทรนใหม่ในการรับปริญญา เนี่ยครับไปรับกันที่สวนอัมพรเห็นแล้วอึ้งอย่างกระนางงามรับมงกุฎเสียดายขาดสายสะพายไปหน่อย อาจารย์เห็นภาพรู้สึกไงครับ
คืออย่างนี้นะ ถ้าจะว่าไปเนี่ยถ้าผิดเนี่ยพี่ไม่ว่าเขาผิด
ครับ
แต่พี่มองดูว่ามันเป็นวิธีการออกแบบที่ไม่มีรสนิยม
เนาะมันเป็นกระดาษด้วยอาจารย์
ใช่ คืออย่างนี้
ครับ
ที่เขาแก้ตัวเนี่ยฟังขึ้นนะ
ครับ
ที่เขาบอกว่า มันก็เหมือนกับบัณฑิตบางมหาลัยใส่หมวก
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่มันจะมี
เพียงแต่การออกแบบอย่างเงี้ยมันไม่มีรสนิยม ถ้าเป็นพี่นะพี่จะออกแบบเป็นหมวดบัณฑิตนะคะ
อ่า
แต่จะปักมงกุฎที่หมวก
อ่า
มันจะดูมีรสนิยมเยอะขึ้นนะครับแต่การไปแก้ตัวว่านี่เป็นเพียงแค่วันซ้อมเนี่ย
ครับ
มันทำให้เหมือนกับเรายอมรับว่ามันไม่ดี
มันไม่ดีก็เลยเล่น
เพราะฉะนั้นจริงๆเราไม่ได้ใส่เราใส่แค่วันซ้อม
อ่า
ถ้าพี่เป็นที่ปรึกษา
ครับ
มหาวิทยาลัยแห่งนี้หนึ่งภาพนี้จะไม่เกิดขึ้น
อ่า
เพราะทันทีที่มีการออกแบบนี้พี่จะท้วงทันที เราสามารถแก้ตัวได้ว่าเหมือนหมวกซึ่งจะทำให้เราไม่ผิด
ครับ
แต่ว่าถามว่าไอ้มงกุฎแบบนี้มันดูมีรสนิยมไหม อย่าลืมนะการทำอะไรเนี่ย เรื่องของ legal และ illegal ผิดหรือถูกก็เรื่องหนึ่ง
อ่ะ ครับ
แต่เรื่อง tasteful and tasteless มีรสนิยมและไร้รสนิยมก็อีกเรื่องหนึ่ง
นี่เลยสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งใช่
ถ้าพี่เป็นที่ปรึกษาที่นี่มันจะเป็นหมวกบัณฑิตธรรมดาเหมือนที่คนเขาใส่กัน
อืม
แต่ของคนอื่นเขาเป็นหมวกสีดำธรรมดาสีแดงธรรมดาสีเขียวธรรมดาแต่ถ้าเป็นพี่ออกแบบก็จะกลายเป็นการปักมงกุฎสีทองลงไปบนพื้นที่หมวกสีม่วง
อ่าก็จะได้ดูมีรสนิยมขึ้น
แน่นอนจะสวยด้วย
เพราะจริงๆเนี่ยถ้าสังเกตคุณผู้ชมเห็นภาพพร้อมกอล์ฟเนี่ยก็เห็นเห็นภาพเหมือนกันเนี่ยพวกนี้คงเป็นบัณฑิตระดับธรรมดาก็จะเป็นเหมือนไอ้มงกุฎกระดาษเด็กอนุบาลเวลาเล่นกัน
อ่าฮะ
ตอนเช้า
มันไม่มีรสนิยมค่ะ
แต่มันจะมีบางสุบางรูปนะอาจารย์คงเป็นแบบระดับที่น่าจะเรียนนี่อันนี้อันนี้เป็นมงกุฎจริงๆเลยอาจารย์เป็นมงกุฎแบบ เป็นมงกุฎอ่ะเราก็เลยแต่มันปกติแล้ว
กอล์ฟอย่างเช่นอย่างสมมติเอานะเราเปรียบเทียบอันนี้นะ
ครับ ครับ
เหมือนกับสินค้าบางราย
อ่า
ที่เขาแจกเสื้อให้เราฟรี
ครับ
นะคะ แล้วเขาใส่โลโก้ใส่แบรนด์เขาใหญ่เต็มหน้าเต็มหลังเรา
เราก็ไม่อยาก
สุดท้ายเราไม่ใส่
ไม่อยากใช่
เราไปให้คนรถเราไปให้คนสวน
อ่า
แต่ถ้าเกิดเขาใส่ไว้ที่กระเป๋าเล็กน้อยใส่ไว้ที่แขนเล็กน้อยเราใส่นะเพราะฉะนั้นการจะทำอะไร
อ่า เราใส่
ให้คำนึงถึงรสนิยม
เป็นสำคัญเนาะ
จ้ะ
อาจจะโดนตำหนิน้อยคืออย่างนี้ภาพนี้เนื่องจากมันโดนตำหนิอาจจะเป็นเรื่องรสนิยมที่มันประหลาดมากมันดูเยอะแยะไปหมด
มันไม่สวย หนึ่งวัสดุที่ทำเป็นกระดาษ
<laughs> กระดาษใช่
สองการไปสวมหัวแบบนี้มันเหมือนเด็กเล่น
เนาะมันเหมือน
มันไม่สวย
ภาพเนี้ย มันควรจะอยู่บนศีรษะเด็กอนุบาลเวลามีงาน
มีงานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆในโรงเรียน
เช้าๆ ใช่ มันก็เลยประหลาดไปหมดแต่ว่าเราจำได้สมัยเรารับปริญญาเนี่ย ถ้าไม่ใช่มหาลัยที่เขามีหมวกแม้แต่ไอ้มงกุฎดอกไม้เนี่ยก็จำได้ก็โดนตำหนิว่าห้ามเอาขึ้น้ไป
โอ ยอันนี้พี่อ่ะไหนๆพูดเรื่องนี้นะพี่ขอแชร์ความคิด
ครับ ครับ
นะคะ คือเป็นธรรมเนียมบ้านเรา ที่เวลารับปริญญากันจะให้ดอกไม้หอบ
อืม ถือถืออ่ะ
แล้วก็ให้ดอกไม้ใส่หัวนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังแถมถือลูกโป่งใส ข้างในมีหมีน้อยแล้วมีกระต่ายนะคะ
นั่นละไอ้
เอาละนี่เป็นวัฒนธรรมของเรา
ครับ
แต่คำว่าวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
อืม
จะเก็บรักษาหรือจะยกเลิกก็ได้
ก็ได้
เดี๋ยวแม่ค้าดอกไม้จะด่าพี่นะ
อ่ะ
พี่เห็นว่าควรจะยกเลิก
อ่ะ
เพราะดอกไม้เหล่านี้คือขยะ
ใช่
การมอบดอกไม้อ่ะสมมติว่าก๊อฟรับแล้วพี่มอบให้ก๊อฟฝากขยะไปทิ้งที่บ้านสักช่อหนึ่งนะสุดท้ายมันเป็นขยะ พี่ไม่ได้คลั่งฝรั่ง
ครับ
แต่ถ้าเราเรียนเรื่องค่านิยม
อืม
ในตำราฝรั่งเขาจะเขียน core value ของคนอเมริกันว่าค่านิยมหลักเขาคืออะไร
ครับ
เขาก็จะมีเรื่องครรลองชีวิตเช่นเข้าเรียนให้อะไรกันจบให้อะไรกันทำงานวันแรกให้อะไรกันเกษียณให้อะไรกันปรากฏว่าพี่ชอบมากของเขา
ครับ
นะคะ คนที่จบ เขาให้นาฬิกาหรือปากกา
อืม
นะคะคือนาฬิกาจะได้รู้จักเวลาเวลาในการทำมาหากินปากกาจะต้องใช้ขีดเขียน
ครับ
ซึ่งพี่เทียบดูแล้วราคา ปากกา และราคานาฬิกา บางครั้งไม่ได้สูงไปกว่าช่อดอกไม้ที่เราซื้อช่อละพันช่อละพันห้า นะคะ และเพื่อนให้บางทีสี่ห้าช่อ ถ้าเพื่อนเหล่านั้นรวมตัวกัน
ครับ
เราจะได้นาฬิกาที่สวย เราจะได้ปากกาที่ดีแล้วมันไม่เป็นขยะ มิหนำซ้ำยังเป็นประโยชน์ มาช่วยรณรงค์กันไหม
เนาะ
นะมาช่วยกันรณรงค์ไหมว่าต่อไปนี้เราจะไปแสดงความยินดีกับบัณฑิตทั้งหลายด้วยปากกาด้วยนาฬิกา
จริง เนาะ
นะคะหรือแม้แต่จะให้เครื่องคิดเลขพี่ก็ว่ามันก็เหมาะสมที่จะให้ คือเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วไม่เป็นขยะ
คืองี้เมื่อกี้ตอนอาจารย์เปิดเรื่องนี้อาจารย์บอกเดี๋ยวแม่ค้าดอกไม้ด่าต้องงี้ต้องเห็นใจกันนะเราเนี่ยเคยรับปริญญาก๊อฟจำได้เลยในรุ่นที่ก๊อฟรับเนี่ยก๊อฟจำได้ว่ามันจะมีศาลที่หน้ามหาลัยทุกคนก็จะไปถวายพระตรงนั้นหมดแล้วลุงลุงยามกับแม่บ้านตอนเช้าก็จะด่า
อืม
<laughs> เพราะต้องมาทำ
อ่าเพราะเขาต้องมาทำความสะอาดไง
หน้าที่เก็บดอกไม้มากมายใช่ดังนั้นผู้ชมนี่คือไอเดียที่ดีเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่าด่าอย่าด่าอยู่กับตัวส่งข้อความมาคุยกับเราแสดงไอเดียของคุณว่าเอ้ยมันยังดีหรือนะส่งมาสี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์
อ่า เพราะบางทีพี่เห็นมหาบัณฑิต
ครับ
หรือว่าดุษฎีบัณฑิต
ครับ
ขอใช้คำแรงๆนะ ใส่ช่อดอกไม้บนหัวกระบาลเนี่ย พี่มีความรู้สึกใช่วัยเธอเหรอ ฮะ
เนาะ
ใช่สติปัญญาที่อยู่ในสมองเธอเหรอที่จะทำสิ่งเหล่านี้
จริง
ยิ่งถือช่อลูกโป่งใส มีหมีน้อยมีกระต่ายน้อยพี่บอกใช่เหรอ
เนาะ
มันไม่ใช่แล้วล่ะ
อ่ะ
แต่การได้รับนาฬิกาได้รับปากกาและเอาไปใช้ในยามไปทำงานทำการพี่ว่ามีประโยชน์และไม่เกิดขยะด้วยนะ
มันมีประโยชน์มากกว่าเนาะ อืมสืบ
รณรงค์กันเถอะค่ะ
สืบเนื่องจากชุดรับปริญญาของมหาลัยมหาลัยหนึ่งนะครับก็เกิดประเด็นและไอเดียที่ว่าเรามาร่วมรณรงค์กันดีกว่าว่าของขวัญวันจบการศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะป.ตรี ป.โท ป.เอกเปลี่ยนดูคุณผู้ชมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ว่ากันนี่คือไอเดียและความคิดของเราเสรีดา
ก็แม่ค้าขาย